รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วค่ะ ใครสาวก Honda บ้างคะ มาทางนี้เลยค่ะ วันนี้แปมจัดมาให้เป็น Honda City นะคะ ใครชอบรถซีดานนะคะ อัตราการเร่งดีนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลย Honda City คันนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า SV ค่ะ โฉมปี สองพันสิบสี่ นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆเลย คันนี้จัดทรงลงล้อมาให้ด้วยหล่อๆเท่ๆเลยนะคะ ราคาดีๆเลยค่ะ ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้นะคะ คุ้มค่าและราคาแน่นอน เดี๋ยวไปดูนะคะว่าคุ้มค่ายังไงในราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรบ้างนะคะ ที่แน่ๆคันนี้รถสวยเกรด A แน่นอน ใครเข้ามาดูแล้วกดถูกใจเป็นกำลังใจให้แปมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นโลโก้ H แดงแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกระจังหน้า piano black สีดำเงาแบบนี้เลย ไฟหน้าแบบ multi นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ออปชั่นถือว่าครบเลยนะคะสำหรับตัว SV นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในต่อนะคะ นี่ค่ะ ล้อแม็กอลลอยนะคะ แม็กแต่งหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีเทาดำนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ ยางปี สิบเก้า ค่อนข้างจะเสื่อมสภาพแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้แคปหน้าจอส่งมาหาแบบในไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแปมเปลี่ยนยางให้ใหม่ยกชุดเลยนะ นี่ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ ปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะคะ ออปชั่นเยอะเลยนะสำหรับตัว SV นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบนะคะ รถคันนี้สวยเดิมนะคะ สวยๆเดิมๆเลย แล้วก็มือเปิดนะคะ จะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีคราบกากเกลือเลยนะ เป็นระบบกุญแจ smart keyless ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูด้านใน ภายในเป็นสีดำนะคะ Honda City SV คันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีแดงแบบสปอร์ตอย่างนี้เลย เบาะปรับ manual นะคะ ดูนะ ออปชั่นด้านในนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านเนียนๆค่ะ ไม่มีรอยถลอกนะ เดี๋ยวแปมขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในนะคะ นี่ค่ะ มีปุ่ม multifunction บนพวงมาลัย มีระบบ cruise control ด้วยนะคะ ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติได้เลย ปุ่ม Engine Start เหยียบเบรกกดปุ่มได้ด้วย อ่ะ กลับมานิดนึงที่พวงมาลัยแอบเห็นนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ มี Paddle Shift ด้วยนะคะ เป็นเกียร์บนพวงมาลัยนะคะ ถือว่าออปชั่นเยอะจริงๆนะ ตัวนี้นะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลัง Air Auto ค่ะ Air Auto สวยๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทดีกว่า จะได้ดูนะคะ ชัดๆ นี่ เสียงท่อเพราะๆเลยนะลูกค้า หน้าจอเรือนไมล์สวยๆเลยค่ะ เลขไมล์ปัจจุบันนะคะอยู่ที่ดูนะคะ เลขไมล์ปัจจุบันคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะ ลูกค้า หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้โฉมปี สองพันสิบสี่ ถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะ หน้าจอตัวนี้นะคะ มีกล้องมองหลังนี่ค่ะ มีภาพแสดงนะคะ ชัดเจนเลย ภาพแสดงชัดเจนเลยนะคะ มีเส้นกะระยะถอยหลังให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้ตามปกติทุกจุดเลยนะคะ รับประกันให้ค่ะ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างนะคะ แอร์ออโต้นะคะ ปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารได้อัตโนมัติเลย นี่ฐานเกียร์สวยๆค่ะ กุญแจนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กุญแจ keyless นะคะ เป็นระบบอัจฉริยะเลยนะ กล่องเก็บของสวยๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะ ห้องโดยสารสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ อุปกรณ์ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติทุกจุดนะคะ ใครสนใจคันนี้โทรหาแปมได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะ นี่ค่ะ เสียงท่อเพราะๆเลยนะคะ ลูกค้าใครชอบนะคะ สายวัยรุ่นอย่างนี้เนาะ ใครชอบก็จัดเลยนะคะ มาดูรถจริงกันได้นะคะ ที่ร้านสนุกคาของเรานะคะ ดูนะ เดี๋ยวแปมให้ดูโครงสร้างนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ เนียนๆสวยๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดรอยไขนะคะ โครงสร้างเดิมรับประกันเลยนะคะ รถทุกคันลูกค้าสามารถเช็คแหล่งที่มาได้นะคะ เช็คประวัติตัวรถ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ ลูกค้ารับประกันเลยค่ะ รถสวยคัดเกรด A ทุกคันเลยนะคะ รถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาเลยนะคะ เบาะสวยๆไม่มีช้ำแน่นอนนะคะนี่มาดูรถจริงกันได้นะคะ ทดลองขับได้ด้วยนะคะ ที่ร้านสนุกคาตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ใกล้กับมหาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ คันนี้สวยเกรด เอ จริงนะคะ ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าคุ้มเลยนะคะ รถปี สองพันสิบสี่ ไมล์แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลเท่านั้นเอง ออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะคะ ใครสนใจรีบเลย นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะไฟท้ายใสๆสวยๆนะคะ โลโก้อยู่ครบหมดนะคะ โครเมียมทุกชิ้น ไม่มีคราบกากเกลือเลยนะลูกค้า นี่สวยๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเปิดตัวฝากระโปรงท้ายให้ดูเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ มันต้องเปิดจากด้านในนะคันนี้ นี่ค่ะ ฝาท้ายผมได้เปิดไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะเปิดออกมา ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะสำหรับ Honda City นะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะถาบท้ายมีให้นะคะ เจ้าของเก่าเขามีมาให้ เราก็ให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแบบเปิดให้ดูด้านล่าง นี่ค่ะ ข้างล่างนะคะ ยางอะไหล่มีนะคะ แม่แรงนะคะ เครื่องมือมีให้นะคะ รอยซีลเดิมๆนะลูกค้ามาดูรถจริงกันได้ค่ะ รถคันนี้ไม่เคยมีชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยตัดต่อนะคะ ลูกค้า ให้ดูหัวน็อตนะคะ หัวน็อตที่ฝากระโปรงท้ายด้านขวา นี่ค่ะ เนียนๆสวยๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอดรอยไขนะคะ ฝาท้ายแท้ๆเดิมๆเลย นี่ ดูนะคะ อันนี้เป็นน็อตฝาโปรงฝั่งซ้ายนะคะ ไม่มีรอยแกะถอดไขเลย ไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อมนะคะ รับประกันค่ะ รถโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ นี่ใครสนใจคันนี้นะคะ โทรหาแปมเลย หรือแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ ให้ดูด้านหลังต่อนะคะ เพดานนะคะ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านเลยนะคะ เราปรับสภาพนะคะ สปาชุดใหญ่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ลูกค้าออกรถไปนะคะ สามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ นี่คอนโซลหน้าเนียนๆสวยๆค่ะ ไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อมนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านค่ะ คันนี้ไม่มีรอยเจิมรอยยันนะ เบาะหนังไม่ช้ำค่ะ สภาพดีๆนะคะ เนียนๆสวยๆไม่ขาดไม่ฉีกเลย นี่ดูนะคะ แผ่นเพจปีผลิตนะคะ เลขเครื่องเลขถังอยู่ตรงนี้ชัดเจนนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ เช็คประวัติตัวรถประวัติที่มานะคะ เช็คได้หมดเลยนะคะ รับประกันเลย ถ้าลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ ตรวจสอบพบเจอรถมีชนหนักมาเอารถมาคืนได้เลยนะคะ เราซื้อคืนเต็มจำนวนเลยค่ะ ลูกค้า นี่ดูห้องเครื่องต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี Tech นะคะ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะลูกค้า เครื่องเบนซินสวยๆเดิมๆค่ะนะคะ สภาพสมบูรณ์กริบทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีอันไหนแตกหักหล่นหายนะลูกค้าดูนะคะ ตัวน็อตเดี๋ยวให้ดูที่ฝากระโปรงนะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดรอยไขนะคะ เดิมๆค่ะ ไม่ใช่รอยแต้มสีนะคะ ลูกค้า เดิมๆเลย รอยอาร์ตสวยๆกลมๆชัดๆนะคะ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ต่างๆนะคะ รอยซีลสวยๆเลย นี่ดูนะคะ ชัดๆทุกจุดนะคะ ฝาหน้าแท้เดิมรับประกันเลย มาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ มาทดลองขับกันเองได้เลย รอยซีลสวยๆแบบนี้นะคะ รอยเมคอาร์ต คานหน้าคานกลางทุกอย่างนะคะ เดิมๆหมดนะคะ รถไม่เคยมีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำค่ะ รับประกันได้นะคะ มีการตรวจสอบให้ก่อนส่งมอบทุกคันนะคะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้นะลูกค้าให้ออกรถไปแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ โทรหาแปมเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดสามารถโอนจองได้นะคะ มีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ทั่วประเทศนะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะคะ สามารถซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ผู้รับเหมานะคะ อาชีพอิสระ หรือว่าจะเป็นพนักงานประจำนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพเลย ยังไงก็ปรึกษาก่อนได้นะคะ ติดอะไรตรงไหนปรึกษาก่อนได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไข นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ ใครสนใจคันนี้ โทรหรือว่าแอดไลน์มาหาแปมได้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ เบอร์โทรแป๋มขึ้นไว้ให้ด้านล่างขวามือแล้วนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆคันต่อไปนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็เข้ามาหาแป๋มที่ร้านสนุกคาร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ